Brake fluid ยี่สิบสี่ month slash สาม น้ำมันเบรก ทำไมอันนี้ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวลองใหม่นะครับ Brake fluid ยังไม่ขึ้นเปลี่ยนนะครับ Brake fluid สามยี่สามมัน overdue มา เดี๋ยวทำใหม่ โอเค ขึ้นตัวเขียวเรียบร้อยแล้ว Next Change นะครับ เดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบห้านะครับ เรียบร้อย Back โอเค โอเค green แล้วนะฮะ ไม่ได้เป็นตัวแดงแล้วนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะไปเปลี่ยนน้ำมันเบรกกัน อันนี้เรามา setting เฉยๆนะครับ เรียบร้อย โอเค ปิดแอร์ก่อน เดี๋ยวมาต่อเครื่อง flushing brake กัน ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันเบรกที่ถูก drain ออกจากล้อหลังซ้ายนะครับ แม่ปั๊มเบรกบนของเรานะฮะจะอยู่ตำแหน่งหน้าขวา เพราะฉะนั้นเราจะไล่จากล้อที่อยู่ไกลก่อนก็คือหลังซ้ายไปหลังขวาแล้วก็หน้าซ้ายหน้าขวานะครับ ตัวปั๊มน้ำมันเบรกเรานะฮะหรือว่าเครื่อง flushing น้ำมันเบรกเราจะปั๊มน้ำมันเบรกนะครับ จากตัวกระป๋องนะฮะแล้วก็ปั๊มมาที่แม่ปั๊มบนนะครับ แรงดันอยู่ประมาณสิบ บาร์นะครับ แล้วก็ จะดันน้ำมันเบรกออกนี้นะครับ ทุกล้อนะครับ สังเกตน้ำมันเบรกที่ออกมาจะมีการไหลอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็แสดงว่าไม่เกิดฟองอากาศนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้ แรงดันน้ำมันเบรกนะฮะทำให้ตัวแม่ปั๊มบนเสียหายนะครับ ก็คือแรงดันในระบบเนี่ยต่ำกว่าที่เราใช้เท้ากระทืบไล่นั่นเองนะครับ จะเป็นการยืดอายุแล้วก็ถนอมแม่ปั๊มเบรกเรานะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาตัวนี้นะครับ อันนี้เปิดให้ดูนะครับว่าน้ำมันเบรกมันไหลออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ระดับมันสูงเกินนะครับ เดี๋ยวเราต้องดูดออก โอเคนะฮะเราดู max นะฮะเลเวลนะฮะตอนนี้อยู่ max นะครับ เรียบร้อยนะครับสองปีนะครับ flushing ทีนึงเปลี่ยนถ่ายแต่ระบบทีนึง อย่าไปดูดแต่ตัวนี้แล้วเติมนะฮะน้ำมันเบรกใหม่กับน้ำมันเบรกเก่าผสมกัน จะกลายเป็นน้ำมันเบรกเก่านะฮะไม่ใช่ใหม่กับเก่าผสมกันได้นะฮะจำไว้นะครับ เพราะว่าอันเก่ามันจะมีความชื้นจากจุดเดือดเปียกนะครับ อันใหม่มันจะเป็นความชื้นจากจุดเดือดแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นใหม่กับเก่าไปปนกันปุ๊บมันจะกลายเป็นน้ำมันใหม่มีความชื้นการปนเปื้อนทันที น้ำมันเบรกก็จะเสื่อมสภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนแบบเต็มระบบเขาจะใช้คำว่า brake flushing fluid นะฮะไม่ได้ใช้คำว่าเติมนะฮะหรือว่าเปลี่ยนจากกระปุกนะฮะต้องไล่จากล้อทั้งหมด อ่ะเดี๋ยวเราทำการประกอบคืนนะครับ
ชื่อร้านค่ะ ถ้าสนใจ
สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ร้าน สตาร์วอช แอนด์ เซอร์วิส นะครับ พิกัดร้านอยู่ข้างวัดบูรพานะครับ ตรงประตูโรงเรียนนะครับ จะมีประตูด้านข้างอยู่สองประตูนะครับ มีประตูผีแล้วก็ประตูโรงเรียนนะครับ ถ้าไปประตูผีนี่คือเลยไปแล้วนะครับ ของเราจะอยู่ ซอยซอยด้านหน้านะครับ
ให้เบอร์เลยค่ะฝากเบอร์หน่อย
เอ่อเข้าซอย เข้าซอยเป็ดปักกิ่งติ่มซำมา ห้าสิบ เมตรแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ เบอร์โทรศัพท์
ช่างฝากเบอร์หน่อยค่ะ
เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก หก หนึ่ง เก้า ห้า ห้า เก้า นะครับ เรียบร้อยครับผม ติดตั้งทุกอย่างคืนเสร็จเรียบร้อยแล้ว